ในโลกระดับอนุภาค ที่ตามองไม่เห็น ทุกอะตอมที่เราพบเป็นพื้นฐานของทุกสิ่ง ลอนตันกับลูกบอลจอฮอนจอนตันพามาเริ่มคอยสู้กับพอทุกทางรู้ไหมอะตอมคือหน่วยเล็กสุดไม่แตกต่างหากเป็นชนิดเดียวกันทรงกลมธรรมดาเขาวาดภาพพื้นฐานวิทยาการทอมสันค้นพบใหม่รังสีแคโทดพุ่งปราดในหลอดสุญญากาศที่แสงสีเขียวอิเล็กตรอนน้อยนำทางประจุลบบอกเราให้รู้จักลูกเกดในขนมปังทอมสันบอกอะตอมมีพลังฟราวรัทเทอร์ฟอร์ดและนิวเคลียสรัทเทอร์ฟอร์ดและนิวเคลียสรัทเทอร์ฟอร์ดมาเปิดทางด้วยแผ่นทองคำอนุภาคพุ่งทะลุเกดในขนมปังทอมสันบอกอะตอมมีพลัง รัทเทอร์ฟอร์ดและนิวเคลียสรัทเทอร์ฟอร์ดมาเปิดทางด้วยแผ่นทองคำและแอลฟาที่บางอนุภาคพุ่งทะลุแสดงว่านิวเคลียสมีอยู่จริงใจกลางเป็นบวกแอลฟากลับโครงสร้างอะตอมใหม่ใหม่บอเบิ่มเต็มทฤษฎีโบเสนอทฤษฎีใหม่พลังงานชั้นของอิเล็กตรอนตามวงเหมือนดวงดาวโคจรรอบดวงอาทิตย์ให้แสงสว่างแก่ฟิสิกส์แห่งเวลาสเปกตรัมแสงสีพูดถึงอะตอมให้โลกใหม่แจ้งไปยุคกลศาสตร์ควอนตัมจากคลื่นที่แผ่กว้างไม่แน่นอนไปทั่วอิเล็กตรอนที่เป็นคลื่นกลุ่มหมอกให้พบเจอแบบจำลองของวันนี้ควอนตัมนำทางไปสู่อนาคตที่เรารอคอยในโลกของไมโครสโคปิกโลกอนุภาคที่ตามองไม่เห็นทุกอะตอมที่เราพบเป็นพื้นฐานของทุกสิ่ง ทุกสิ่ง